สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มบอสนะครับบ่าวอีสานพาแซ่บนะครับ มื้อนี้ พามาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาใส่เบ็ด หมายก็คือน้ำห้วยครับผม หมายห้วยนะครับ ใส่เหยื่อ เหยื่อนี่นะครับเหยื่อฮวกครับผม เหยื่อลูกออดเหยื่อฮวก ครับผม โอ้ครับ นี่ครับเบ็ดครับผมอ่ะเอาไปลองเบิ่งกันเลยครับผม ไป ครับ โอ้ ปักท่านเลี้ยวอยู่ครับพี่น้อง บางนะครับเดี๋ยวผมวางก่อน ปักท่านเลี้ยวอยู่กินแล้วครับ ผมดูสวบแล้ว อยู่วะ มีตัววะ ดึงไปแล้วครับเบ็ดกุ้งครับ โอ้บอยู่พี่น้อง หลุดครับ หลุดครับเอาไหม ครับผม ปักใหม่ๆแล้วครับพี่น้องครับ รอลุ่นครับผม นี่ครับผม ปลาก็จะขึ้นมากินอยู่ตื้นๆนี่แหละครับ ปักไว้ตื้นๆนี่ครับ ครับ ผมเบิ่ง น้ำห้วยนะครับเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับบ้านนาครับผม ครับ มี เพิ่นปลูกผักนะครับทางนั้น ทางนี้สิเป็นเตาถ่านครับผม มา หาหม่องใส่เบ็ดครับผม มันสิค่ำครับ หกถึงเนาะแถวนี้อ๋อนี่แหละเอามุงนี้แหละครับผม แป๊บนึงนะครับ ครับปักแล้วครับไปต่อเลยครับผม ครับผมไปไป เรื่อยๆครับผม มา โอ้บรรยากาศเนี่ยมันเลี้ยงนะครับผม นะครับเขาครับ นี่สลับใส่ในน้ำในหน้าไปน้ำครับพี่น้องครับ ไม้หน้าพร้อมครับผม อีกฝั่งก็เป็นห้วยครับ มา ไปเรื่อยๆครับ มีหมองใส่ใส่เลยครับผม อ่านี่ครับไม้เฮาอีกหมองหนึ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวผมลงไปใส่กันครับ มาครับผม ครับ อ่า ครับ ปักไปเลยครับ นี่ครับ ปักไปเลยไปเอา ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันว่าหมายห้วยจะเป็นยังไงครับ สิคือหมายทุ่งนาบ่เนาะ ไปครับ ครับอีกหมองนึงครับไปครับ ครับผม ปักไปเลยครับ ใส่ลึกครับ เดี๋ยวมันขึ้นมากินตื้นๆครับผม ครับไป นะครับผมวันนี้ก็ ใส่น้ำหน้าไปน้ำนะครับผม ใส่น้ำหน้าไปน้ำห้วยที่มันที่ไปไกลพอครับ นี่ครับ ใส่น้ำหน้าไปเลยครับ ใส่หน้าเนี่ยใส่หวยเนี่ยครับผม ไป ไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับใส่ไปเลยครับ น้องตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม นะครับ นี่เขาก็ เลาะบึ้งกลับไปเลยนะครับผม ลงมาครับพี่น้องครับ แดงๆครับเงียหัว โอ้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกัดด้วยนะครับ โอ้ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งกัดไปอยู่ครับเห็นแต่มันลอยไปครับ มา ปลาเข็งกับปลาเข็งตายแล้วนะครับผม ใส่ไปไหมเดี๋ยวปลาเข็งกับมากัดอีกก็ครับ ปล่อยไปแบบนั้นก่อน ยังอยู่ครับผม โอ้ปลาเข็งเต็มเลยครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ ลอยเต็มเลยครับ ถือแต่ปลาเข็งนี่ว่ากินเงี้ย หมดครับ โอ้อันนี้ปลาเข็งติดครับพี่น้องครับ นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ครับ โอ้ยมันติดอย่างน้อยเนาะ ขออนุญาตปลดกันนะครับ อืมปล่อยมันเลยพ่อเนี่ย ปล่อยมันเลยครับตัวหน่อยพอครับ แต่ว่าก็สิดึกไปไกลอยู่แล้วครับ นะครับพี่น้องครับ บึงกลับไปเรื่อยๆเลยครับปล่อยแล้วครับ ยังอยู่เก่าครับผม ไป ยังอยู่ที่เก่าครับ เอาบ่ฟ้าวนะครับผมไปเข็งไหลครับแต่เว้นหนึ่งสิ อ่ะยังอยู่เก่าครับ ทางนี้มีบ่เนาะได้ใส่บ่เนาะ ไป เสียงปลาสวบอยู่ครับ อ่ะ มันก็ยังอยู่นะครับปล่อยไปก่อนนะครับ ไป อ่ะยังอยู่ครับผม ครับ บรรยากาศให้มันแรงครับผม กับท่านในมืดปานใดครับ ที่สีเหงื่อหมดครับผม ผมเติมงานครับ เห็นบ่แม่นครับผม อ่ะไว้นี้ก่อน มันไปเคียงแล้วครับกิน เฉียดโม่ไหลครับพี่น้องครับ เฉียดโม่น้อยไหลครับ โอ้ปลาเข็งน้อยก็ไหลพี่น้อง ครับบรรยากาศ ยามคืนริมห้วยครับ โอ้ฝั่งไหหน้ามีแต่ปลาเข็งครับผมฝั่งหน้า ผมจิว่าท่านใส่เหยื่อนะครับเปลืองครับ อันนี้ฝั่งห้วยยังอยู่ครับผม ไปพี่น้องครับ พี่น้องครับ ปลาควาลอยอยู่กลางน้ำครับท่านได้เขาครับ ท่านได้เขาฟังครับ รอครับพี่น้องครับ อ่าหวกอยู่คือเก่าครับ ไป ไปครับท่านได้เป็นผลครับ ไปเรื่อยๆเลยครับเฮา ยังอยู่ครับผมเดี๋ยว ยังอยู่ครับปล่อยไว้ก่อนครับ อ่ายังอยู่ครับ รอกินปลาใหญ่ครับผม พี่น้องครับ นี่เดี๋ยวใส่บ่เนาะ อ๋อ เหยื่ออยู่ก็ครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับผม เหยื่อยังอยู่ครับผม ยังอยู่ครับเอาไป ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ เขียดไหลครับผม เหยื่อยังอยู่ครับปลายังไม่เข้าครับปลา ปลา โอ้มีแต่ปลาเข็งกัดนะครับ น้ำหน้าเสียดายเงี้ยครับ อ่ะเอาไว้นี่ก่อน ท่านได้ใส่เงี้ยนะครับผม อยู่หน้า ในหน้าท่านได้ใส่เงี้ยครับในหน้าเขา ไปเขาจะมาใส่รอบสองครับ ตอนนี้มีป่ะครับไป ใส่บ่ตรงนี้ ใส่อยู่หันครับเงี้ยยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับไป เป็นไงเนาะย่างกลับนี่เนาะ เดี๋ยวว่าเนาะพี่น้องเลย นี่ห้อยกัดแล้วครับ อนุญาตเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับผมให้ห่วย เอ๊ะเอา อย่าแม่มขึ้นนะครับผม โอ้พี่น้อง ในแต้มมันเนาะอยู่บ่เนาะพี่น้อง อยู่บ่เนาะ โอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่เดี๋ยวนะแป๊บนึง ครับเดี๋ยว อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่อยู่ครับ ตัวงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับมา ไปปลดกันเลยนี่ครับพี่น้องครับแต้มแรกครับผม อ่าแต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้กำลังงามครับผม มาขออนุญาตปลดกันนะครับ มาพี่น้องเสร็จแล้วห้องก็ไปยามกันต่อเลยครับผม มา ลองดูว่าสิมีอย่างติดบ่ครับ โอ้ทางนี้บ่มีครับผม มา โอ้พี่น้อง พออีกแล้วครับ ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม โอ้ตัวงามใส่เดียวกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับโอ้ใส่ในห้วยเขาท่าพี่น้อง จะจะหลุดเด้อ มาเอาขึ้นขึ้นเครื่องเลยพี่น้อง มานี่ครับ มาแต้มสองนะครับพี่น้องครับ โอ้หมานหมานครับหมานครับพี่น้องตัวงามเลยครับผมมาปลดก่อนครับ ครับพี่น้องครับไปใส่ไว้คือเก่าครับผม ปลดแล้วก็เดี๋ยว ใส่ไว้เหมือนเดิมครับผม ครับ เหยื่อฮวกนะครับมาทาน ครับไป ไปกันต่อครับพี่น้องครับ มา ไปกันต่อเลยครับผม ยังอยู่ครับไป เหยื่อหมดครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเข้าครับ นะครับผม โอ้มีแต่ปลาเข็งกัดครับพี่น้อง มีแต่ปลาเข็งกัดมีแต่ปลาเข็งกินครับ บ่อยู่ครับ เสร็จละ เสียงมันเสียงปลาเข็งอยู่บ่พี่น้อง นี่อยู่เก่าครับ มา โน้วันนี้ใครอยู่ อยู่เก่าครับอือ ไปครับพี่น้องอยู่เก่าอันนี้ นี่ปลาปะเนาะในหน้านี่เนาะพี่น้อง โอ้อยู่เก่าครับ มา รอมันเข้าฟังได้ยินเสียงมันสวบอยู่ กลางน้ำอยู่ครับ กลางให้น้ำได้ยินเสียงมันอยู่ตอนมันใส่ เอาอันนี้ เหี่ยหมดครับผม อันนี้ เรียบร้อยครับปูกินครับมีหอดปูเห็นหอดโตครับ ปูกินสิบ่คือหรอครับพี่น้อง ปลาอย่างน้อยคือดึงกวางลงไปลึกเลยเนาะพี่น้อง โอ้เหี่ยหมดพี่น้อง โอ้เหี่ยหมด ปลาเข็งแท้เลยครับ นี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้องปลาเข็งกินครับไป ไปจังน้อยยามกลับครับยามกลับครับ ครับผมพี่น้องเป็นบรรยากาศยามกลับนะครับ ตอนยามกลับนะครับเพราะยางรอเบิ้งครับ รอเบิ้งไปน้ำครับพี่น้องครับ เป็นไงเนาะ ยามกลับนี่ โอ้พี่น้องปลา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 อย่างน้อยนี่เนาะ มันเป็นปลาคอพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปเบิ้งกันครับ ปลาอย่างน้อยเนาะอุ้ย ปลากดหน่อยครับผม ปลากดหน่อยครับโอ้ยปลากดหน่อยกิน น้องนี่ครับ โอ้มันนี่ บ่พลาดครับพี่น้องครับ อ่ะเอาขึ้นไปปลดข้างเทิงพี่น้อง นะครับผม โอ้ ปลากระแยงบ่ครับ เราบ้านผมเอื้อนปลากดครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ไปต่อเลยครับ ถัดมาจากหลังเมื่อกี้ครับ โอ้พี่น้องติดอีกแล้วพี่น้อง ปลากดพี่น้องปลากดปลากด เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาถุงไว้กันครับ ปลากดหน่อย โมเมนต์ปลากดข้างนะครับปลากดหน่อยครับ โอ้พี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่เติบไปพี่น้อง ชมกันเลยนี่ครับ โอ้หมานครับพี่หมานพี่น้อง ย่างกลับกับหมานครับ นี่ครับ ตัวงามเลยครับพี่น้องครับ ครับ ครับ นี่ครับ หลังครับ โอ้ตัวงามครับไปขอปลดก่อนพี่น้องครับขอปลดก่อนครับ ไปครับพี่น้องครับมา ลุ้นกันต่อครับผม โอ้เบ็ดลังนี่ไปเสียครับ มี มีพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้เบ็ด กวางลงไปไป จมเลยครับ เบิ้งครับพี่น้องครับ ปลายังกินโอ้ อ๋อ พี่น้อง เสื้อขาดเลยครับ พี่น้องเบิ้งใกล้ๆมีเสื้อขาดเลยครับผม นะ ผมมีหอดเบ็ดครับนี่ เออ